สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูผักบุ้งผัดกะปิหมูสับค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่จะทำให้ผัดออกมาง่ายๆเลยนะคะ จะผัดออกมารสชาติยังไงให้กลมกล่อม มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งวันนี้แอดมินซื้อมาจากตลาดสดนะคะ อยู่ที่หนึ่งกรัม กรัมนี้ที่หั่นอยู่นี่นะคะ ก็คือกรัมละสิบบาทค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นผักบุ้งกันค่ะ วิธีการหั่นผักบุ้งวันนี้แอดมินจะขอหั่นเป็นแบบฉลับฉลับแบบนี้ค่ะ หั่นผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำผักบุ้งไปล้างน้ำ พอล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จะนำผักบุ้งมาแช่ในน้ำไว้ค่ะ เพื่อที่ให้ผักบุ้งมีความสดใหม่อยู่ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาตำเครื่อง วันนี้เราใช้เป็นหอมแดงอยู่ที่แปดหัว ใช้กระเทียมไทยอยู่ที่หนึ่งหัว แล้วก็ปอกๆนะคะ วันนี้เอาเปลือกออกด้วย ต่อไปค่ะ ใช้เป็นพริกขี้หนู วันนี้ใช้เป็นจินดาเขียวแล้วก็จินดาแดงค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอาค่ะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะตำให้ทั้งสามอย่างละเอียดค่ะ และนี่ก็คือความละเอียดที่แอดมินตำแล้วจะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็วัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินจะใส่เป็นกะปิลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ ตำให้ทั้งหมดเข้ากันค่ะ ในส่วนของเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ ก็คือหมูสับ วันนี้หมูสับอยู่ที่ปริมาณ สองร้อย กรัมค่ะ หรือว่า สองขีดค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องค่ะลงไป และขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะผัดจะเจียวเครื่องนะคะ ให้เขามีความส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่หมูสับลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูสับจะสุกค่ะ และตอนนี้หมูสับก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วเราก็จะปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปอยู่ที่ประมาณสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ปริมาณของผักบุ้งที่เราผัดนะคะ เยอะหน่อยก็คือกระทะนี้ก็คือผัดเยอะมากเลย สังเกตได้นะคะว่าผักบุ้งเกือบเต็มกระทะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาในการปรุงรสชาติ เครื่องต่างๆที่เราจะต้องใส่ลงไปก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และส่วนใครที่ชอบความนัวๆของผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสค่ะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผักบุ้งจะสุกค่ะ และตอนนี้ผักบุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำผักบุ้งผัดกะปิหมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ